คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Mouse นะฮะเราอยู่กันที่Siam66 นะครับ ก็รอบนี้มีงบเข้ามาที่ 1,500นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ bet ตาละ 50 แล้วกันนะ ไป auto 30 รอบนะฮะก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะหากใครที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เวลาลงคลิปหรือว่ามีกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเค ไม่รีรอนะฮะ จัดกันเลยครับผม วันนี้ผมขอแค่ภาษาจีนเต็มแผงแล้วกันนะ ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เฮ้ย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 โอ้โห นึกว่าจะโดดไอ้เวเลย อ้าวอ้าวอ้าวโดดหน่อยเพื่อน เออ จัดไปครับผม <laughs> มาดูว่าจะได้ตัวแพงหรือเปล่านะครับ โอ้โห เข้าลายประทัดนะฮะ ได้มาที่300นะฮะ ไป ไหลไปกันต่อเลยนะครับ อ้าวโยนอีกรอบครับผมมารอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะ ไหลมาครับผม ตัวแพง โอ้โห เข้าลายประทัดอีกแล้วนะฮะได้ไปที่450นะฮะ มาตอนนี้ออโต้เหลือที่19รอบนะครับ โอเค ไป ได้ไปที่300นะครับ ตอนนี้ออโต้เหลือที่6รอบนะครับ มาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน bet แล้วกันนะครับ เอาเป็น bet 100นะ ไป เฮ้ยเฮ้ยโดดเพื่อน โดดเพื่อน โดด อ้าว เรียบร้อยครับผมมา รอบนี้ขอตัวแพงแล้วกันนะครับ ไม่เอาประทัด ไม่เอาประทัดลงไป เออ มา ถุงเงินก็ได้ จังหวะนี้ ยังไงเพื่อน ขอหน่อยแล้วกันนะ ภาษาจีน ภาษาจีน เรียบร้อยครับผมดอกนี้ <laughs> โอ้โห super mega win นะครับ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห นานแล้วนะฮะที่ผมไม่ได้นะ โอเคเอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ ผมเอาทุนเข้ามาที่1,500นะ ตอนนี้ก็ได้มาที่ 11,000นะครับ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ